ครับ เสียงปั๊บโอ้โหอีกนิดเดียวเหมือนเดิมนะครับอีกนิดเดียวครับเกือบแล้วครับ ผลัดกันนำไปเรื่อยนะฮะ โอ้โหไวจริงครับโอ้โห ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ เอาครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับนะโอ้โห นิดเดียวโอ้โห สูสีมากครับมียอดครับ โอ้โห หยอดแล้วจะมาเรื่อยๆนานนะฮะ สูสีจริงครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันครับมียอดโอ้โหยังทันครับ นิดเดียวครับ ต่อครับ อยากได้ครับ น่าจะได้ครับ หยอดครับหยอดขึ้นหยอดขึ้นเสียวโอ้โห โอ้โห ต่างคนต่างไม่โอ้โหไม่ยอม มีหยอดสลับมีตกมีหยอด มีตกมีหยอด สูสีเลยทีเดียวครับฝ่ายท่านนหนึ่ง ต้องกลับไปแก้เกมโดยการใช้ลูกหยอดฮะลองอีกหยอด ยังได้ฮะ นานได้ เอาครับเอาแล้ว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 ครับ จะเกมหรือไม่ฮะนิดเดียวครับ นิดเดียวครับโอ้โห21-19ครับเป็น ครับเป็นเงินที่ทาง